คนที่เคยเป็นพี่จะรู้ว่าเวลาเลี้ยงน้องอะมันลำบากแค่ไหน เรื่องมีว่าเราไปเดินเล่นตรงนี้แล้วน้ำพุมันไม่ได้ทำงานเลยเข้าไปดู ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมน้ำพุมันถึงเสียนะ แต่ว่ามีชายคนนึงก็กำลังมาดูอยู่เหมือนกัน พร้อมกับบ่นว่าเมื่อไหร่น้ำพุเนี่ยมันจะซ่อมเสร็จสักทีนะ เราก็สงสัยว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องนี้หรอ เขาบอกว่าวันนั้นนะพ่อแม่มาโรงละครแล้วเขาอะเป็นคนต้องเลี้ยงน้อง แม่บอกให้เลี้ยงน้องอยู่บ้าน แต่ว่าน้องอะดันอยากออกมาเดินเล่น เดินเล่นไปมาไม่รู้จะกล่อมยังไงให้น้องกลับเข้าบ้านดี กลัวแม่ด่าก็กลัว เลยบอกว่าจะเล่นมายากลให้ดู บอกว่าเดี๋ยวจะร่ายมนต์ให้น้ำพุดับ แล้วมันก็ดับจริง ๆ คือตอนนั้นอ่ะเขาใช้ทริคที่แบบว่านับจังหวะเอาว่าน้ำพุอ่ะมันจะดับหรือว่ามันจะเปิดตอนไหน ไม่รู้ว่าโชคดีหรือว่าความซวยกันแน่คือน้ำพุมันดับจริง ๆ ดับแบบพังไปเลย เขาเลยคิดว่าเขาหรือเปล่านะ ที่เป็นคนทำให้มันพังอ่ะ เลยมาเฝ้ารอจังหวะที่น้ำพุอะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมสักที quest นี้ไม่มีอะไรมากเราก็เดินไปตามที่เขาพาไปเลยจนซ่อมน้ำพุได้สำเร็จ พอซ่อมสำเร็จน้องสาวคนเดิมก็เข้ามาพอดี เลิกลากเลยทีนี้อีตาพี่ชาย น้องก็บอกว่าน้ำพุมันกลับมาแล้วอะพี่ พี่ทำให้มันหยุดอีกได้ไหม ใช้มายากลของพี่แสดงให้ทุกคนดูเลยเดี๋ยวหนูจะพาพ่อแม่มาดูด้วยเหมือนกัน อีตาพี่ชายก็โลกเลยทีนี้ ไม่รู้ว่าจะโกหกได้ตลอดรอดฝั่งหรือว่าโดนแม่ด่าก่อนกันแน่ หัวอกคนเป็นพี่เวลาแม่ฝากให้เลี้ยงน้องอะเนอะใดๆก็คือพี่น้องคู่นี้น่ารักอะพี่ก็คือแต่งเรื่องหลอกน้องเป็นเรื่องเป็นราวเลยจ้า